ผมพบว่า พระเจ้าเนี่ยนะครับยุติธรรมมากครับให้พวกเราคนจนคนรวยคนเมืองไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมีสองสิ่งที่เท่าเทียมกันคือหนึ่งเราหายใจอากาศเดียวกันสองเรามีเวลาเท่าเทียมกันครับ24ชั่วโมงแต่เป็นเรื่องที่สนุกที่แปลกครับที่บางครั้งเราไปชักชวนใครบางคนมาทำธุรกิจ Agel แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา ในขณะที่เขาและเราก็24ชั่วโมงเท่ากัน ผมบอกเพื่อนๆได้เลยครับว่าถ้าท่านเจอใครก็ตามที่บอกว่าไม่มีเวลาแสดงให้เห็นอะไรครับแสดงว่าลึกๆที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดไม่มีเวลานั้นเขากำลังคิดในใจว่าเขาอะรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เขาจะเสียไป นั่นต่างหากคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่าไม่มีเวลาครับแสดงว่าคุณยังไม่สามารถพูดเปิดใจพูดให้เขาเห็นประโยชน์ได้ว่าถ้าเขามาทำ Agel เนี่ยเขาจะคุ้มค่ากับเวลาที่เขาเสียไปได้อย่างไรคุณจะต้องฝึกฝนครับพูดให้เขาเห็นถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการที่เขามาทำ Agel ถ้าเขารู้ว่าธุรกิจนี้ทำแล้วมันคุ้ม เขาจะหาเวลามาทำเองถ้าเมื่อไหร่มีประโยชน์ว่าไม่มีเวลาแสดงว่าเขายังไม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเวลาที่เขาจะเสียคุณต้องให้เห็นเขาให้ได้ว่าให้เขาเห็นให้ได้ว่าเวลาของเขานะครับคุ้มที่สุดในการทำธุรกิจ Agel ครับ